วันนี้พี่เจนทางหัวเว่ยเนี่ยเขาเชิญมา บอกว่ามาดูของนี่แบบว่า เอาไปจับฉลากพนักงานไหมแบบว่า
อ๋อ
gadget ตัวไหนเจ๋งๆแล้วก็ชวนเรามาถ่ายรายการด้วยพี่อยากได้อะไรพี่อยากได้อะไร
อ่า อยากได้ Mate 40 Pro
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรบ้างคือมันมีหลากหลายอย่างมากวันนี้เขาอยากให้บรรยากาศดูสบายๆเนาะ
ได้ฮะ ได้ฮะ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในช็อปหัวเว่ยมีอะไรบ้างไปเลยและตอนนี้นะคุณผู้ชมเราก็มาถึงช็อปของหัวเว่ยเรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมนี่นดุจเนี่ยแบกโบชัวมาด้วยคุณผู้ชมเพราะเขาบอกว่าเขาเนี่ยแถมกระจายนอกจากนั้นยังมีลุ้นรับรางวัลมากมายด้วยก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหัวเว่ยเนี่ยเขาจะมีอะไรน่าสนใจให้กับทีมงานนดุจบ้างนะวันนี้เราอยู่กับพี่เจนนะซึ่งเป็นคนถือกล้องอยู่นั่นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณพี่เจนด้วยนะคะอยากได้อะไรในหัวเว่ยมากที่สุดในช่วงนี้เลยพี่
ต้อง Mate 40 Pro อยู่แล้วครับ
คุณน่ะไปรีวิว Mate 40 Pro มาแล้วคุณก็ติดใจสุดๆ กล้องนี่คือแบบใช้คำว่าระดับแบบโปรจริงๆนะคะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่านอกจาก Mate 40 Pro ที่พี่เจนอยากได้แล้วเนี่ยมันยังมีอะไรน่าสนใจแล้วก็น่าซื้อให้กับทีมงานนดุจอีกบ้างดีกว่ามาดูกันดีกว่าจริงๆในช่วงปีใหม่นี้เราก็มี plan อยากจะไปจับฉลากกันด้วยเนาะดังนั้นบอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าอันเนี้ยต้องมีสักอย่างหนึ่งที่เราอาจจะแบบ ดูแล้วมันน่าสนใจแล้วก็แอบเก็บไปจับฉลากก็ว่าได้ช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมหัวเว่ยเนี่ยเขามี product หลากหลายมากบางคนเนี่ยอาจจะคิดว่าเอ๊ะหัวเว่ยเนี่ยมีแต่โทรศัพท์มือถือหรือเปล่าจริงๆนะมีหลากหลายอย่างมากๆและเราคิดว่าการซื้อของไปจับฉลากครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้มีความหลากหลายมากขึ้นเยอะเลยทีเดียวเนาะอ่ะมาดูกันดีกว่านี่เลยพี่เจน โซนแรกนะดูขอดูก่อนนี่อะไรเนี่ย โนวา นะ ซีรีส์ที่ต้องบอกว่ามาแรงที่สุดอย่างหนึ่งของหัวเว่ยเลยก็ว่าได้นะสำหรับโนวาตรงนี้นะคุณผู้ชมเราจะบอกคุณผู้ชมว่าสิ่งที่เขานั้นจะแถมเนี่ยก็คือเคสนะเดี๋ยวดูขึ้นภาพให้ก็แล้วกันเคสที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในตอนนี้ทั้งหมดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาไม่มีขายคือมีเงินอย่างเดียวก็ซื้อไม่ได้นะคะต้องซื้อเครื่องเขาถึงจะแถมไปให้นะสำหรับ Nova Series ทั้ง Nova 7 นะ Nova 7 SE แล้วก็ Nova 7i นั่นเองทั้ง 3 รุ่นเนี่ยจะได้รับนะคะตัวเคสพรีเมียมไปนั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยนะดูบอกเลยว่าพอเห็นแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยอยากได้เคสแบบนี้เนี่ยมันก็ต้องแบบต้องซื้อเครื่องไปนะจ๊ะจะไปแบบเอ้ยฉันอยากได้เคสแยกจังอะไรเงี้ยไม่ได้นะอ่ะอันนี้หัวเว่ย Nova 7 Nova 7ที่ซื้อให้ใครดีพี่เจนซื้อให้พี่อ่ะแล้ว Mate 40อ่ะ
ก็พี่
ก็ซื้อให้พี่เหมือนกันอ่ะแล้วแท็บเล็ตอ่ะก็ซื้อให้พี่เหมือนกัน
ใช่ ก็พี่
คุณผู้ชมเอาคนนี้ออกไปนอกจากนั้นคุณผู้ชมตรงนี้เขายังมีซีรีส์ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ราคาไม่แพงด้วยนะคะตรงนี้เลยแทน Y7A นะคะตัวนี้128 กิกแรม 4 5,999 บาทนะคะตัวนี้เนี่ยใครที่อยากจะได้มือถือจอใหญ่ๆแบบเยอะๆหน่อยนะก็ดีเหมือนกันแต่ว่านดุจะบอกว่าทีมงานนดุที่เป็นคนเสพติดโซเชียลมากๆทีมเว็บเราจะเล่นโซเชียลเป็นหลักดู TikTok เป็นอาชีพ
ใช่
ต้องใช้คำนี้ขึ้นรูปไหมว่าเป็นใครตึงๆตรงนี้เลยขึ้นรูปตรงนี้เลย นะเขาบอกชอบดู TikTok สนุกมากแล้วก็พวกหัวเว่ยเนี่ยจริงๆแล้วหนึ่งอย่างที่เขาเรียกว่าเป็นจุดเด่นมากๆของมือถือหัวเว่ยก็คือแบตเตอรี่ไงใครอยากได้แบตเตอรี่เยอะๆอึดๆเนี่ยโอ้ my god หัวเว่ยนะอ่ะก็มีหลากหลายรุ่นให้คุณผู้ชมเลือกนะคือซีรีส์ Y7P Y6P แล้วก็ Y5P เนี่ยเราจะได้รับร่มคุณผู้ชมมูลค่า 790 บาท แล้วก็ Y7a เนี่ยจะได้รับตัวกระเป๋านะ 790 บาทไปนะคะ ก็คือพวกนี้ไม่มีขายนะ อยากได้ต้องมาซื้อมือถือเท่านั้นนะจ๊ะ คุณผู้ชมนะคะที่ดูเพิ่งแบบกำลังแบบตื่นเต้นกับมือถือมากๆเนี่ย staff เดินมาบอกว่า พี่ Nova Series เนี่ยได้ Christmas Box ด้วยนะ Christmas Box ก็คือในนั้นเนี่ยจะมีของแถมที่ไม่มีขายอีกแล้วเหมือนกัน แล้วก็เจ๋งมากๆ เดี๋ยวมาดูกัน เราให้เขาหยิบมาให้เราดูแล้วนะ ใครที่อยากได้Nova 7 นะฮะซีรีส์7 7 SE แล้วก็ 7i นะคะ ก็จะ Christmas Box แบบนี้นั่นเองตันแทน นี่คือ Christmas Box คุณผู้ชมที่ใครที่ซื้อ Nova 7 Series นั้นก็จะได้รับไปนั่นเอง เรามาดูดีกว่าว่าในกล่องนี้เขามีอะไรบ้างนะ เขาดูเชิญชวนให้เราซื้อมากๆ ถ้าซื้อคือได้กล่องนี้ เอางี้ไปเราไปแถมให้พนักงานเลยดีกว่า <laughs> ว้าว โอ้ my god ข้างในคือนี่คุณผู้ชม กระติกน้ำมินิมอลมากค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นถุงผ้ารักโลก ซึ่งช่วงนี้นะทุกคนก็รณรงค์การใช้ถุงผ้าแล้ว อันนี้ก็ไม่มีขายเหมือนกัน นะคะ อยากได้ก็ต้องซื้อมือถือเท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้เมื่อกี้ก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เห็นอันนี้นะคะ พี่ต้องมาซื้อ Nova 7กับหนูแน่นอน เขาว่าอย่างนั้น มาดูนี่กัน กล้องเดินเข้ามาเลย นะ นี่พี่เจนดูสิ ข้างในเปิดออกมาเนี่ยเขาเป็นกระจกเห็นไหม นี่เป็นกระจกเอาไว้ส่องหน้าได้ ตรงนี้เนี่ยเขามี micro USB แล้วก็ Type C เนี่ยที่สามารถเปลี่ยนได้ แล้วก็นี่เป็น Type A นะ เอาไว้ใช้งานก็คือ
เป็นที่เก็บสาย
ไปที่เก็บสายนั่นเองก็คือเราก็ใช้ได้แล้วก็พอเสร็จปุ๊บเราก็ดึงแล้วเขาก็จะกลับเข้าไปใหม่ และนอกจากนั้นคุณผู้ชมด้านล่างยังมีนี่อันนั้นที่ตั้งมือถือตั้งมือถืออะไรแล้วจะสวยที่สุดตั้งกับมือถือหัวเว่ยเท่านั้น เรามาหาของให้ทีมงานหรือว่าเรามาขายของให้เขาเนี่ยเจ๋งไหม นี่เอาไว้เป็นแท่นตั้งมือถือได้แบบนี้คุณผู้ชมหลายคนบอกว่าเห็นของแถมแล้วแบบเอ๊ะเขามีขายแยกหรือเปล่าเนี่ยหลายๆอันไม่มีอย่างเคสที่เราพูดถึงเมื่อกี้ซึ่งต้องบอกว่าทีมงานนี่เขาแบบดูปลุกปั้นตัวโนวาให้กันดุดมาหมดนี่ไม่มีขายนะ อันนี้ก็คือต้องซื้อมือถือเท่านั้นนะคะ ถึงจะได้รับไปนั่นเอง อันนี้เพราะตัว Nova 7 Series ทั้งหมดนั่นเองเนาะ สีม่วงสวยทั้งเลยอะมาดูกันต่อดีกว่าคุณผู้ชมเนี่ยนะดูเนี่ยบอกเลยว่าจดออกมาเยอะมากๆว่าอยากได้อะไรแน่นอนเมื่อกี้พี่เจนเขาบอกแล้วว่าเขาอยากได้ Mate 40 Pro ซึ่งในฐานะที่เราเป็นหัวหน้า
ได้แน่นอน
ไม่ให้ มาดูนี่กันนะคะ Mate 40 Pro 5G โปรโมชั่นสุดพิเศษคุณผู้ชมรับของแถมสุดพิเศษตรงนี้เลยนะ เหมือนที่เรารีวิวเอาไว้เลยก็คือ M Pen 2 Ring Light Case นะคะ Super Charge Wireless Charger Stand นะคะเนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าของแถมนี่กระจายนะแล้วเขาเนี่ยใช้กับตัว M Pen ได้ด้วยคุณผู้ชม แล้วก็ตัวของแถมมูลค่ารวมกันกว่า 7,970 บาทเนี่ยก็เยอะมาก เกือบ 8,000 อะว่ากันง่ายๆดีกว่า ของแถมแบบนี้เจ๋งมาก แต่ที่บอกคุณผู้ชมไปว่าที่ในวันนี้นดุดมาเลือกซื้อที่หัวเว่ยช็อปก็เพราะว่าเขามีสินค้ามากกว่าโทรศัพท์มือถือด้วยคุณผู้ชม นี่ด้านข้างพี่เจนดูเลย นี่คือโน้ตบุ๊กนั่นเอง ซึ่งโน้ตบุ๊กเนี่ยนดุดแอบไปสืบมาเมื่อกี้นี่เองคุณผู้ชมว่าขายดีมากเลยนะนดุดเองเนี่ยเคยรีวิวโน้ตบุ๊กของหัวเว่ยไว้เหมือนกันว่าแบตเตอรี่นี่คือแบบว่าดีมากๆ การออกแบบการควบคุมความร้อนเนี่ยก็ยอดเยี่ยมมากๆ ที่สำคัญอันนี้น่าจะเหมาะกับทีมตัดต่ออย่างพี่บาร่ามากที่สุด ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี่คือ MateBook 14 นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะราคา 9,990 บาทนะ และนี่คือสเปคของเขานะคุณผู้ชมก็คือเป็น AMD Ryzen 5 นะคุณผู้ชมตัวนี้ แล้วก็การ์ดจอเนี่ยเป็น Radeon นะ ตัว RAM เนี่ย 16 แล้วก็ตัว SSD เนี่ยให้มาถึง 512 กิกเลยนะคะ ตัวกล้องเนี่ยเป็น 720p ตัวจอเนี่ยเป็นจอ 2K 14 นิ้วนะคุณผู้ชม อัตราส่วนเนี่ยเป็นแบบ 3:2 และแน่นอนว่าตัวนี้น่าจะเพียงพอต่อการตัดงานระดับกลางๆนะคะ ได้สบายเหมือนกันนะคะ ที่สำคัญแบตเตอรี่ของหัวเว่ยนั้นทนทานมากๆ อีกหนึ่งอย่างที่รู้สึกอยากจะซื้อให้พี่บาร่ามากเพราะว่าเขาเป็นคนที่มีความลับเยอะ ความลับเขาเยอะมากๆนะอันนี้เผาทีมงานได้ปะเอานิดเดียวแล้วกัน เอาเป็นว่าระบบสแกนลายนิ้วมือ ที่จะทำให้พี่บาร่ารู้สึกปลอดภัยมากขึ้น กราฟิกขึ้นพี่บาร่านิดนึงฮะ ซึ่งเขาเป็นคนตัดคลิปนี้เองด้วยใช่ไหมน่าจะใช่พี่บาร่าเห็นไหมว่าเขามีสแกนลายนิ้วมือด้วย พี่บาร่าจะได้แบบไม่มีคนเข้าได้เข้าใจไหมนี่เขาบอกพนักงานนี่คือต้องเป็นพนักงานดีเด่นแล้วนะ คือถ้ามีโล่นี่ให้โล่ไปแล้วคุณผู้ชมเขาบอกว่าถ้าซื้อโน้ตบุ๊กไปให้ทีมงานนะคะ วันนี้ ทางหัวเว่ยเขาแถมนี่ให้ค่ะ กระเป๋า backpack แล้วก็อันนี้เลย เมาส์ เอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมนดุดขึ้นรูปให้ดีกว่าอ่ะขึ้นมานะในวันนี้หัวเว่ยเขาก็เชิญนดุดมาช้อปปิ้งเต็มที่แล้วนดุดก็ขายเต็มที่เลยแล้วกันนะคะ แต่พี่บาร่าอย่าลืมนะว่าโน้ตบุ๊กที่เหมาะกับพี่บาร่าต้องมีสแกนลายนิ้วมือด้วยนะ <laughs> ตอนนี้นอกจาก Mate 40 Pro 5G ที่พี่เจนอยากได้นักอยากได้หนาแล้วเนี่ยนะ ก็ต้องบอกว่ามีอีกรุ่นหนึ่งที่พัฒนาขึ้นมาได้รวดเร็วมากก็คือตัวของ P40 Pro เช่นกันนะคะสำหรับ P40 Pro รุ่นนี้คุณผู้ชมก็ยังเป็นซีรีส์ที่เน้นกล้องเหมือนเดิมนะ นะคะราคาก็ตามนี้เลยคุณผู้ชม 256 กิกแรม 8 นะ 29,990 บาท และแถมนี่เลยคุณผู้ชมมูลค่านี่ขึ้นรูปให้ก่อนเลย สิ่งที่เขาจะแถมให้คุณผู้ชมนั้นก็จะมีเป็น Christmas Box เหมือนเดิมคุณผู้ชม ซึ่งภายในนั้นจะประกอบไปด้วย Feeless Pro มีถุงเก็บความเย็น แล้วก็มีเป็นลำโพงนะคะแล้วก็มีตัวของ Car Charger ให้เราเนี่ยอีก 1 อันนั่นเอง รวมมูลค่ากว่า 5,270 บาทนะคะ ถ้าเปิดกับว่าเป็นตัว P40 ธรรมดาเนี่ยจะอยู่ที่ 29,090 บาทนั่นเองนะใครที่อาจจะลังเลอยู่ว่าเอ๊ะจะซื้อ Mate 40 Pro 5G ดีหรือเปล่า หรือว่าจะซื้อ P40 Pro 5G ดีนะคะ ก็มีทั้งรุ่น Pro แล้วก็รุ่นธรรมดาให้เราเลือกสรรกันด้วยเนาะ จริงๆก็ถ้าถามนดุดนะ ซื้อ Mate ก็โอเคกว่า แต่ว่าตอนนี้ของแถมของตัว P40 ก็ดูน่าสนใจดีเหมือนกัน นี่คุณผู้ชมจะบอกว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะซื้อให้คนออกกำลังกายอย่าง ทีมงานเรามาก คุณยศซี่ซึ่งเราจะเห็นในไลฟ์บ่อยๆเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้เนี่ยนาฬิกาที่ตอนนี้มีกระแสมากที่สุดของหัวเว่ยก็คือตัวของ Watch GT2 นั่นเองคุณผู้ชม ซึ่งมูลค่าของ Watch GT2 นั้นจะอยู่ที่ 6,490 บาทนะคุณผู้ชมสำหรับตัว 46 มิลนะ ถ้า 42 มิลเนี่ยจะอยู่ที่ 5,990 บาท ซึ่งถ้าเกิดว่าซื้อเนี่ยนะทีมงานกระซิบบอกนะดูแล้วว่าเขาจะแถมสายให้เราเนี่ย1ชิ้นนะ เป็นไงบ้างชอบไหมอันนี้พี่ชอบไหม
ชอบผมใช้อยู่
เอาคุณใช้อยู่ใช่เออใช่คุณใช้อยู่
ใช้อยู่ผมใช้ GT2 อยู่
อันนี้คุณจะบอกคุณผู้ชมว่าทีมงานเราใช้จริงๆ 1 เครื่อง นะแล้ววันนั้นเนี่ยทางหัวเว่ยก็ให้ทีมงานเราใช้ 1 อันด้วย แล้วนดุก็ลองไปใช้กัน ก็ส่วนใหญ่พวกก็จะชอบกัน อย่างสาวๆเนาะจะมีหน้าปัดที่เล็กลงหน่อยนะจอ 42 มิลตัวนี้นะคะ ก็ดูน่ารักสดใสดีมากๆ เห็นไหมดูสีสิ อันนี้สีแบบผู้หญิงผู้หญิงเนาะ น่ารักมากๆ แล้วก็เนี่ยก็บางคนอาจจะแบบว่าไม่ชอบแบบนี้ก็มีสีดำๆให้ด้วย แบบนี้ก็น่ารักเหมือนกันเนาะแบบน่ารักเหมือนกัน อย่าลืมนะคุณผู้ชมเขาแถมสายให้เราเนี่ย1ชิ้นนะ1ชิ้นเลยสำหรับ Huawei Watch GT 2 อันนี้ที่เราจดเอาไว้นะ เท่าที่ทีมงานบอกว่าอยากจะได้ช่วงปีใหม่มากที่สุดเนี่ยก็คือแท็บเล็ตนั่นเอง ซึ่งแท็บเล็ตของทางหัวเว่ยก็คือทางหน้าของ MatePad Pro นะคะ ไปดู MatePad Pro กันดีกว่า นี่คือ MatePad Pro ค่ะ อันนี้มาจากคุณเปเล่ ซึ่งเป็นนักวาดรูปนะฮะบอกว่าอยากจะได้ตัวแท็บเล็ตเอาไว้วาดรูปสักอันหนึ่งนะก็ขอเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็น Android นะคะ ก็ทางด้านหัวเว่ยก็มีตัวนี้มาให้เราเนาะในราคาเนี่ยคุณผู้ชมอยู่ที่ 29,990 บาทนะสำหรับรุ่นตัว Pro เป็นรุ่น 5G นะคะ MatePad Pro รุ่น 5G ถ้าเป็นรุ่น 4G เนี่ยจะเหลือ 19,990 บาท อันนี้ก็คือหายไป 11,000แล้วถ้าเกิดว่าคุณใช้รุ่น Wi-Fi เนี่ยจะเหลือแค่ 16,990 บาท แล้วก็รับฟรีหัวเว่ยคีย์บอร์ดอัจฉริยะนะคุณผู้ชม ตัวนี้ชาร์จไร้สายได้ด้วยมูลค่ารวมกันกว่า 4,590 บาท ปากกาหัวเว่ย M Pen แบบไร้สายมูลค่า 2,990 บาทนะ รวมมูลค่า 7,580 โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้เนี่ย ซึ่งอันนี้นะคะถือว่าเป็นแท็บเล็ตตัวท็อปของทางด้านหัวเว่ยแล้ว พี่เปเร่อยากได้ไหมเนี่ย Kirin 990 จุดเด่นของ Kirin คืออะไรพี่ แบตทน เครื่องไม่ค่อยร้อน คือจะบอกว่าต่อจาก Snapdragon นี่ทุกคนแบบบูชาคีรินอะใช้คำนี้ดีกว่า แล้วก็อันนี้เป็นแท็บเล็ตอีกหนึ่งอันนะคะของทางหัวเว่ยก็พี่เปเล่จะได้ไหมนะต้องคิดก่อนว่าที่ผ่านมาเขาทำตัวดีพอหรือเปล่านะ แต่เมื่อกี้เราพูดถึงคอมพิวเตอร์ตัดต่อกันเนาะก็คือพูดถึงพี่บาร่าใช่ไหมที่เขาแบบเป็นคนตัดต่อหน่อย แล้วดูว่าตัวนี้น่าจะเหมาะเขามากกว่า เพราะตัวนี้เนี่ยเป็น MateBook X Pro ซึ่งเป็นตัวอยู่ในระดับสูงสุดของแล็ปท็อปของทางหัวเว่ยด้วยนะคะ โดยตัวนี้ท่านผู้ชม หัวเว่ย MateBook X Pro เนี่ยจะอยู่ที่แรม 16 นะ หน่วยความจำ1 TB ราคา 52,990 บาท รับฟรี Microsoft Office 365 มูลค่า 1,790 บาทนะ แล้วก็มีตัวซองใส่แล็ปท็อปนะคุณผู้ชม 690 1 ชิ้น Huawei Mate Dock 1,990 บาท 1 ชิ้น กระเป๋าใส่แล็ปท็อปจริงจังเลยเนี่ย 1,090 บาทอีก 1 ชิ้น Huawei Mouse นะคะเป็นบลูทูธนะ 490 บาท แล้วก็ USB Flash Drive 690 บาทจำนวน 1 ชิ้น รวมของแถมมูลค่ารวมกันกว่า 6,740 บาทเลย นะซึ่งถ้าเกิดว่าอันนี้ซื้อไปพี่บาร่าน่าจะเหมาะกว่าคือ 1 คือตัวเครื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะเพรียวบางนิดนึง และส่วนตัวเนี่ยนดุดค่อนข้างจะชอบ Intel โดยส่วนตัวนะ คือจะมี Intel อันนี้เป็น Core i7 Gen 10 นะคะเป็น Core i7 Gen 10 ก็ใครอยากได้ Intel นะตัวเครื่องบางๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ แล้วจอนี่ทัชได้ด้วยนะพี่เจนนะ52,000เอาตรงๆมันก็โอเคอะราคามันก็อยู่ในเขาเรียกว่าราคาอยู่ในช่วงที่ทีมตัดต่อมักจะใช้งานกันนะคะ แล้วก็บางเบาช่วงนี้เหมือนกับว่าพี่บาร่าต้องออกเขาเรียกว่าออกไป outing กับเราบ่อยพอสมควรเหมือนกัน หลายๆครั้งต้องแก้งานจะได้ไม่ต้องอยู่ที่บ้านแล้วเราก็เอานี้ให้เขาลง Premiere Pro ไปก็น่าจะพอใช้ได้นะคะ ตอนนี้เราก็มาเลือกซื้อกันไปสักครึ่งทางของทางหัวเว่ยแล้วคุณผู้ชม แต่ว่ามีอีกหนึ่งอย่างที่เราอยากจะ ซื้อไปแจกจับฉลากพนักงานอีกหนึ่งอย่างนะเป็นของหนึ่งในอีกหลาย ๆ อย่าง นั่นคือหูฟังของเขานั่นเอง หูฟังของหัวเว่ยได้รับคำชื่นชมมาก ๆ จนนดุลเนี่ยเคยพูดไปในรีวิวว่า ถ้าเขาไปเอาจริงเอาจังในด้านการทำหูฟังเนี่ยนดุดว่าน่าจะรุ่ง เดี๋ยวพาไปดูแล้วกันคุณผู้ชมว่ารุ่นไหนที่นดุดเล็งเอาไว้ให้กับทีมงานของนดุดตัวที่เราค่อนข้างชอบหน่อยก็คือตัว Feeless ตอนที่รีวิวเนี่ยคุณผู้ชมจำได้ไหมว่านดุดเนี่ยบอกว่านดุดจะชอบมากๆเพราะมันคล้องคอไว้หนึ่งมันจะไม่หลุดจากคอเราแน่นอน และประเด็นคือโอเค True Wireless ตัวเนี้ย เสียงดีขายดีก็คือ FreeBuds Pro แต่ว่าบางครั้งเราลืมเราวางเอาไว้อะมันก็สูญหายได้ ซึ่งส่วนตัวนดุดชอบตัว Feeless Pro มากกว่า แต่ถ้าถามว่าตัวไหนเสียงดีกว่าคือ FreeBuds Pro ตัวนี้เนี่ยจะเสียงดีกว่า แล้วก็เป็นหูฟังแบบ True Wireless อันนี้อยู่ที่คุณผู้ชมเนี่ยจะชอบแล้ว แต่นดุดเนี่ยเป็นคนที่ชอบ Feeless Pro มากๆ เพราะว่ามันสะดวกในการที่แบบเราไม่ต้องระมัดระวังเยอะและแบตเตอรี่ค่อนข้างทนมากที่สำคัญไมโครโฟนค่อนข้างเสียงดีนะคะคราวนี้ FreeBuds Pro เนี่ยนะหูฟังตัวนี้เนี่ยคือเป็นหูฟังที่น่าจะเสียงดีที่สุดใน True Wireless ของแบรนด์สมาร์ทโฟนอันหนึ่งเลยก็ว่าได้ คือได้แบบแบรนด์สมาร์ทโฟนมีหลากหลายมากที่ทำ True Wireless แต่ว่าอันเนี้ยคือเสียงเด็ดมาก ถ้าจะซื้ออันนี้ต้องให้คนที่มีดนตรีในหัวใจก็คือซื้อให้ตัวเอง อันนี้บอกคุณผู้ชมเลยว่าเสียงดีมาก ๆ จริงๆ FreeBuds Pro นะคะ น่าสนใจนะตัวเนี้ย อันนี้ดูว่าจะซื้อให้ตัวเองนะ 5,499 นอกนั้นก็จะเป็นพวกอุปกรณ์เสริม Gentle Monster คุณผู้ชมวันนี้ใครอยากจะซื้อไปหล่อๆนะหัวเว่ย eyewear รุ่นที่ 2 แล้วนะ 13,990 บาท หรือว่าจะเป็นตัวของ FreeBuds Studio ตัวนี้นะคะ ก็อยู่ที่ 9,990 บาทนะ ใส่เข้าไปในหูปุ๊บไม่ไดีข้างนอกเลย นอกจากนั้นหัวเว่ยยังมีหูฟังอีกมากมายนะคุณผู้ชมตามรูปที่นดุดขึ้นให้ รวมถึงนาฬิกาอีกหลากหลายรุ่นเช่นกันนะคะ ที่นดุดเนี่ยขึ้นบนจอไว้ให้คุณผู้ชมนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของหัวเว่ย Watch Fit นะคะ Watch Fit การตัว Huawei Watch GT 2e นะคะที่เน้นสีสันเป็นพิเศษเนี่ยก็มีให้คุณผู้ชมเหมือนกันนะ แต่ว่ามือถืออีกหนึ่งรุ่นที่เราอยากจะหยิบไปนะพี่เจนก็คือ Nova 7 Series โหคือแบบ สวยอะ่ะ แล้วก็ได้เคสที่เป็นแบบเจ๋งรวมถึงกล่อง Christmas Box ด้วยนั่นเองคุณผู้ชม อ่ะ ยังไงเดี๋ยวดูขออนุญาตไปลองเลือกอีกนิดนึงแล้วกัน แต่ว่าน่าจะไม่พ้น 3-4 ตัวที่ดูพูดมา แล้วถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ของขวัญแบบนี้ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หรือว่าคนในครอบครัวหรือใครก็ตามแต่จับฉลากเลยแล้วก็ตามแต่ลองแวะเวียนมานะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาซื้อสินค้าจากหัวเว่ยตอนนี้เนี่ยเขามีลุ้นรับรางวัลตามนี้เลยคุณผู้ชมสำหรับคนที่ซื้อสินค้าตามนี้นะคุณผู้ชมจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลตามนี้เลย ก็คือใครซื้อสมาร์ทโฟน หรือว่านาฬิกาหัวเว่ยรุ่นที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอคุณผู้ชมเลยนะ กรอบแว่นตาหัวเว่ยนะคะตัว Gentle Monster เนี่ยหัวเว่ยแท็บเล็ตแล็ปท็อปแล้วก็ตัวของหัวเว่ยหูฟังนะคะตรงนี้เนี่ยทั้งหมดที่ขึ้นให้คุณผู้ชมดูอยู่บนหน้าจอเนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลตามนี้เลยคุณผู้ชมรางวัลที่ 1 แพ็กเกจท่องเที่ยวกรุงเทพภูเก็ตนะคะบางกอกแอร์เวย์2ที่นั่งฟรีพร้อมที่พักอาหารเช้า 3 วัน 2 คืน รางวัลที่ 2 คือแพ็กเกจท่องเที่ยวกรุงเทพเชียงใหม่นะคะบางกอกแอร์เวย์เหมือนกัน 2 ที่นั่งพร้อมที่พักนะคะ 3 วัน 2 คืน แล้วก็รางวัลที่ 3 คือนาฬิกาสมาร์ทวอชนะคะรุ่นหัวเว่ย Watch GT 2e สีดำนะคะมูลค่า 4,990 บาทนั่นเองตามที่คุณผู้ชมดูอยู่เลย จับครั้งละ 6 รางวัลนะสำหรับหัวเว่ย Watch GT 2e ส่วนตัวแพ็กเกจท่องเที่ยวเนี่ยจะจับครั้งละ 1 รางวัล รวม 6 รางวัลนะคะ ตามที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยนั่นเองนะคะ แจกทั้งหมด 6 อาทิตย์ โดยที่คุณผู้ชมที่ซื้อเนี่ยจะได้ 1 สินค้าเนี่ยจะได้ 1 สิทธิ์อาทิเช่น ถ้าคุณซื้อโทรศัพท์สมาร์ทโฟน 1 อัน ซื้อหูฟัง 1 อัน ซื้อแล็ปท็อป 1 อัน คุณก็จะได้สิทธิ์ทั้งหมด 3 สิทธิ์ใช่ไหมหลังจากนั้นคุณก็จะเอาสิทธิ์ตรงนี้เนี่ยนะคะไปกรอกอยู่ในเว็บไซต์นะคะเพื่อที่จะลุ้นรับรางวัลตามที่หลุดเนี่ยบอกได้เลย ยิ่งซื้อเยอะก็ยิ่งมีสิทธิ์เยอะนะคะ ซึ่งแคมเปญนี้นะคะเขาชื่อว่า HUAWEI Better Together นั่นเองนะคะ ก็ใครที่อยากจะได้ของแบบนี้เนี่ยก็จะลุ้นรับรางวัลตามนี้เลย ดังนั้นวันนี้นะคะ ใครที่สนใจสินค้าที่อยากจะซื้อไปให้ทีมงานต่างๆ หรือว่าใครต่างๆเนี่ยนะคะ ก็ลองให้สินค้าหัวเว่ยเนี่ยมาเป็นหนึ่งในสิ่งที่คุณผู้ชมเนี่ยมอบให้กับคนที่เรารักที่เราชอบก็ได้นดุจเนี่ยไปซื้อสัก 3 อย่าง ซึ่งแคมเปญนี้นะคะจะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยที่ออกอากาศอยู่เลยนะคะจนถึงวันที่ 3 มกราคมปี 2564 นั่นเองนะคะ เราเจอกันใหม่เทปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาซื้อกันเยอะๆนะ